สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ห่างหายไปเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนเลย ตอนนี้ผึ้งกลับมาแล้วค่ะ และตอนนี้ผึ้งก็อยู่ในทุ่งดอกทานตะวันที่อำเภอ โคกสำโรงจังหวัดลพบุรีก็คือบ้านเกิดผึ้งเอง ตำบลนี้คือตำบลวังจันทร์นะคะ ทุกคน และตอนนี้ดอกทานตะวันก็ยังไม่ออกดอกนะคะ ก็ติดดอกแล้วติดดอกแล้วและที่นี่นะคะตำบลวังจันทร์เนี่ยทุ่งดอกทานตะวันเนี่ยมีเป็นพันพันไร่นะคะ ทุกคนเคยเห็นแบบว่าเป็นพันพันไร่ไหม หรือจะเคยเห็นแต่ตามร้านกาแฟที่มีไม่กี่งานไม่กี่ไร่เนาะนะแต่ถ้าทุกคนมีโอกาสได้มาเที่ยวที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี หรือตำบลวังจันทร์ที่นี่นะคะ ทุกคนจะรู้ว่าโอ้ย ดอกทานตะวันเป็นพันไร่เนี่ยโอ้โหมันสวยงามแค่ไหนนะคะ แต่ตอนนี้เพิ่งจะพาทุกคนดูทุ่งดอกทานตะวันที่แบบว่ายังไม่ออกดอกสักเท่าไหร่นะ ดูกันไปก่อน เดี๋ยวอีกไม่กี่วัน เดี๋ยวผึ้งจะเนรมิตเนี่ยให้ทุ่งดอกทานตะวันทั้งหมดเนี่ยเป็นสีทองเหลืองอร่ามเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปดูแบบว่ายังไม่ออกดอกกันก่อนนะ ว่ามันเขียวแบบว่าประมาณไหน แล้วเวลามันออกดอกมันจะงดงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นทุ่งดอกทานตะวันที่แบบว่ายังไม่ออกดอกนะคะ แต่ถามว่าติดดอกแล้วไหม ติดดอกแล้วค่ะ ติดดอกแล้ว ทุ่งดอกทานตะวันนี่มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นพันพันไร่เลยจริงๆนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็น รายได้ของชาวบ้านก็คือชาวไร่ชาวนาของที่นี่นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเห็นความเขียวแล้วต่อไปเรามาเห็นดอกทานตะวันกันเลย ว้าว เป็นไงคะทุกคน ผึ้งบอกว่ามันสวยมันก็ต้องสวยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ผึ้งอยากจะบอกว่าทุ่งดอกทานตะวันที่นี่ หรือไร่ดอกทานตะวันที่นี่มันสวยมากๆ และเดี๋ยวผึ้งจะพาทุกคนขึ้นไปบนถนนนะคะ เพื่อดู ไร่ดอกทานตะวันอีกฟากถนนหนึ่งนะคะ เป็นไงคะทุกคน มันเหลืองแบบว่าสุดลูกหูลูกตาจริงๆนะคะทุกคน และผึ้งอยากจะบอกว่า มันสุดยอดมาก ผึ้งอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสแบบว่า ไร่ดอกทานตะวันที่แบบว่า พันพันไร่จริงๆนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะเคยเห็นแต่แบบว่าในทีวีหรือร้านกาแฟร้านอาหารทั่วไป <laughs> นะ แต่ที่เนี่ยนี่คือ ชาวไร่ที่เขาปลูกดอกทานตะวันจริงๆนะคะ ผึ้งเองก็ได้มาสัมผัส จริงๆก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง เพราะเดิมทีแล้วผึ้งอยู่กรุงเทพ และผึ้งเองก็เพิ่งกลับมาอยู่บ้าน และผึ้งก็ได้เห็นความสวยแบบว่าเฮ้ย มันเยอะแยะขนาดนี้เลยนะคะทุกคน มันเหลืองอลามแล้วมันสวยมากๆนะคะอ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ผึ้งอยากจะบอกว่าวันนี้ลมแรงมากๆเลยค่ะ และผึ้งอยากจะบอกว่าดอกทานตะวันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาส่งกลิ่นหอมมากกว่านี้นะ ผึ้งเชื่อเลยค่ะว่ามันจะต้องหอมฟุ้งไปเป็นพันๆไร่แน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นแบบว่าวัยรุ่นชาวบ้านเนาะ ค่ะ และดอกทานตะวันเป็นพันๆไร่เนี่ยอยู่ที่ตำบลวังจันทร์นะคะทุกคนอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะ และทุ่งดอกทานตะวันไร่ดอกทานตะวันที่นี่อยู่ใกล้บ้านมากๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ผึ้งก็จะพาชมดอกทานตะวันเป็นพันๆไร่ประมาณนี้นะคะ ยังไงเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ